สำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย วัดพรหมศรีกรามเซทะมวก สุขสบายดีขอเจริญพรออกตนญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย มื้อนี้คณะสงฆ์วัดพรหมศรีกรามเซทะมวก ได้สืบต่อสานต่อขนแห่ขนทรายขนปูน ขึ้นกุฏิชั้นสองเพื่อเทพื้นติดกะโหลแต่ละห้อง ดังนั้นอาตมาภาพจึงได้มา
ช่วงนี้อยู่บ้านเด้อ
ทำการ เก็บภาพ
ท่านอย่าฟ้าวออกไปไส
ความสามัคคีของคณะสงฆ์
ตามที่
วัด พรหมศรีกรามไชทะมวก
พักผ่อน
สำหรับญาติโยมท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
ระบาด
เป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต ธุรกิจกิจการ
จะให้เมืองลาว
ต่างๆ
พยาธิให้แพร่ระบาดเลยนะ
ให้มีความเจริญสำหรับท่านใดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ล้อลิ้น
ก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนา
สถานที่หลายคนซุ่มแซว
ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญสาธุ
ทั่วโลกหลายเขตเกิดแล้ว พยาให้แผ่ใจไป
ขอเจริญพร
เชิญชวนทุกคนส่งแห่งใจให้ท่านหมอพยาบาลและ